ถ้าชอบก็ออกมาซิ่งบ่ต้องแอบบ่ต้องแอบถ้าแซ่บก็ออกมาเซอ
แล้วฉันบอกเธอหรือยัง ว่าเดี๋ยวเธอต้องขึ้นเดินแบบโชว์นาฬิกาคอลเลกชันใหม่ด้วย
ฮะ เดินแบบ ทำไมเพลงไม่รู้เรื่องมาก่อนล่ะคะ
ก็รู้แล้วนี่ไง ไป เดี๋ยวฉันพาไปเตรียมตัว
ไม่ไปอ่ะ เพลงเดินแบบไม่ได้เพลงมันสาวโปงลางไม่ใช่นางแบบเพลงเดินไม่เป็นหรอกค่ะ
เอาหน้า ขำๆ
ไม่ขำอะค่ะ เพลงไม่เคยเพลงไม่ทำเพลงไม่เดิน เพลงไม่พร้อม พาเพลงกลับบ้านนะคะ
เพลง ไป ไม่ได้ไป
ไม่เอาอะ
นางแบบเตรียมตัวนะครับอีก10 นาทีนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ พร้อมมาเชิญด้านนู้นเลยนะคะ
ยินดีด้วยนะคะน้องใหม่ในวงการเซเลบที่ได้เดิน finale
มันน่ายินดีหรือว่าดีใจตรงไหนเหรอคะ ถ้าพี่รัฐอยากเดินเนี่ย เพลงยกให้เอาไหมคะ
ไม่ดีกว่าจ้ะเดี๋ยวคุณศาสตร์ไม่พอใจ อ๋อฉันลืมแนะนำไปนี่มุกดารัตน์ เธอคงพอได้ยินเรื่องของมุกกับคุณศาสตร์บ้างใช่ไหม มุกดารัตน์เขาเป็นตัวจริงของศาสตร์ เธอไม่ใช่
นางแบบเตรียมตัว standby นะครับ
พร้อมนะคะ เตรียมตัวเดินออกตามคิวได้เลยค่ะ เชิญด้านนี้ค่ะ
ยายมุก ปีเนี้ยคงจับคุณศาสตร์หวังจะดัง แต่เธอดูอะไรนะฉันจะทำให้มันดับก่อนที่จะได้เกิด
โอ๊ยตายแล้ว รัฐขอโทษนะคะเราเสียหลักค่ะขอโทษนะคะคุณเพลง คุณศาสตร์ปล่อยเพลงมาแล้วค่ะ คุณศาสตร์คะ เพลงอยากกลับแล้วล่ะค่ะ
ยังไม่ถึงเวลา
แต่คุณอยากเปิดตัวแฟนใหม่ของศาสตร์วันวิจักร ก็สมใจคุณแล้วนี่คะ ตอนนี้ ทุกคนเขาก็รู้กันทั่วไปหมดแล้วอะ
สวัสดีครับคุณมุก
ขอให้รักกันนานๆนะคะ
เดี๋ยวสิครับ ปากกับใจตรงกันหรือเปล่า
แล้วคิดว่าตรงหรือเปล่าล่ะคะ ที่อยู่ๆมุกก็กลายเป็นคนไร้ค่าในสายตาของศาสตร์แล้ว
เพลง ขอตัวไปรอที่รถดีกว่าไหมคะ
ถ้าคิดว่าการทำแบบนี้แล้ว มุกจะเลิกรักคุณ มุกก็ต้องเสียใจด้วยนะคะ เพราะไม่ว่าคุณจะทำให้มุกช้ำแค่ไหน มุกก็เลิกรักคุณไม่ได้หรอกค่ะ มุกก็ต้องขอแสดงความยินดี กับรักครั้งใหม่ด้วยนะคะ
ใจอ่อนใช่ไหม เพลงรู้ทันนะคะ
อย่าทำเป็นรู้ดีนะเราอะ
แต่เพลงว่า อดีตกิ๊กคุณเขาคงเสียใจมากเลยอะค่ะ เขาไม่ได้มารยาอะไรหรอกค่ะ
แต่มันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณมุกจริงใจ เพราะฉะนั้น เธอก็ต้องเป็นแฟนฉันต่อไป
โอ้ เพลงต้องเป็นอีกนานแค่ไหนล่ะคะ เมื่อกี้เนี้ยเขาเพิ่งพูดเลยนะคะ ว่า ไม่ว่ายังไง เขาก็ไม่หยุดรักคุณนะ
เธอก็ต้องทำให้เลิกสิ ไม่งั้นน่ะฉันจะให้เธอมาเป็นแฟนฉันทำไม
เป็นไฮโซนี่มันหนาวหนาว
มือระวังมือไปนะน่ะมันหนีบ
โอเคไหมวะ
เอาทุกคนครับทุกคนครับขอเชิญทางนี้ครับขอเชิญทางนี้ครับขอประชุมนิดนึง ขอประชุมนิดนึงครับขอประชุมนิดนึง
อะไรอีกยะ
ผมคิดออกแล้วโชว์โปงลางของเราเนี่ยมันต้องมีวัฒนธรรมต่างชาติมาผสมผสานคราวนี้รับรองได้ว่า ต้องถูกใจวัยรุ่นแน่นอน เราต้องร้องเพลงสไตล์เกาหลี
เกาหลี แกร้องเพลงเกาหลีเป็นเหรอยะ แหม ไหนร้องให้ฉันฟังสิ
เนี่ยทุกคนฟังนะครับสิวๆเลย <coughs> คนอยากเป็นแฟน ทำไมได้เป็นแค่เพื่อน คบมากี่ปีกี่เดือนให้เป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเองเหรอ
เดี๋ยวนายมังคุด
ฮะ
เนี่ยเหรอเพลงสไตล์เกาหลีของนาย
แล้วนี่ฉันทำอะไรอยู่คนอยากเป็นแฟน
ร้องเพลง
แล้วนี่ล่ะ โลกร้อนก็แค่น้ำแข็งละลายแต่หัวใจฉันละลายเพราะสายตาเธอเอ้ยแล้วนี่ล่ะคืออะไร
หลี
แล้วเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน
อ๋อ เการ้องเพลงหลี
เกาหลีเพลงร้อง
ร้องเพลงเกาหลี
โอ้
ยสาระอ่ะ
ไอ้บ้าอะไร
อะไร
วี
เพลงยังไม่กลับมาสักทีอ่ะนี่มันดึกมากแล้วนะปลา
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกป่านนี้คงอยู่กับคุณศาสตร์แล้วมั้ง
ก็นั่นแหละที่วีเป็นห่วงอ่ะ โอ้ย นี่ปลา เพลงมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย เพลงมาแล้ว
เฮ้ย
เพลง
เฮ้ยเพลงมาแล้ว
เฮ้ยเพลงมา
เฮ้ย
เพลง
โอ้ย สวยจัง
เพลงนี่เพลงไปไหนมาคืนนี้เรามีนัดซ้อมโปงลางกันไม่ใช่หรอ
ก็ใช่อ่ะแต่ว่า คือ
ขอโทษนะครับ ที่พาแฟนมาส่งไม่ช้าจนเกินไป พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ ที่รัก
ที่รัก
เชิญค่ะ เพลง เพลงก็บอกกับเพื่อนๆไปสิว่าเพลงกับคุณศาสตร์เป็นแค่แฟนปลอม
ๆก็คุณศาสตร์เขาปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับอะ นอกจากคุณศาสตร์แล้วก็มีแค่ปลากับเพลงเท่านั้นที่รู้
เหรอ
ตอบมาซะดีๆนี่มันยังไงกัน ตกลงเธอเป็นแฟนคุณศาสตร์จริงๆเหรอ
เพลงจะบอกหรือไม่บอก ถ้าเพลงไม่บอกนะอย่าหวังเลยว่าคืนนี้เพลงจะได้กลับบ้านมีง่ายๆ
ใช่ เพลงกับคุณศาสตร์เป็นอะไรกัน
ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ
อะไรล่ะ
เห็นนั่นแหละ
คือ เพลงกับคุณศาสตร์เรา คบกันจ้า
นั่นไงเห็นไหม
นี่ไง
แล้ว
ใช่จริงๆด้วยอะได้ค่ะ
เอ้า วีเป็นไรอ่ะ เห็นเพื่อนมีแฟนรวยอ่ะอึ้งไปเลยแซ่
ผมอยากได้แหวนที่สวยที่สุดในร้านของคุณมุก เอาไปให้เพลงพินนะครับ